สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นเรื่องเล่า จากฝั่งอเมริกาบ้างนะคะ เรื่องเล่า ที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องราว ที่เกิดขึ้นได้สำหรับผู้หญิงไทย ที่ มีสามีฝรั่ง นะคะ เรื่องนี้ จะเป็นเรื่องราวยาวหน่อย นะคะ ซึ่งป้านิตก็ได้รู้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะป้านิตก็มาอยู่ที่อเมริกาก็ เกือบ7ปีเต็มแล้วนะคะ จากหญิงไทยคนหนึ่ง ที่ ฝรั่งได้แต่งงานกับนาง แล้วก็พา มาอยู่ที่อเมริกา แต่พอมาอยู่อเมริกาได้ 2 ปี ซึ่งในขณะนั้น ผู้หญิงไทยคนนั้นก็ได้รับกรีนการ์ดก็คือใบ อนุญาตให้อยู่ถาวรในอเมริกานั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นกรีนการ์ด 2 ปีก่อนนะคะ ทีนี้ พอนางมาอยู่ได้ 2 ปี เมื่อได้รับกรีนการ์ดแล้ว นางก็สามารถที่จะเดินทางออกจากอเมริกาได้ นางก็ กลับไปเมืองไทยนะคะ กลับไปเมืองไทย ก็ไปเยี่ยมครอบครัวตามปกติเหมือนที่ป้านิตทำทุกปีนะคะ แต่ว่านางกลับไปแล้ว นาง ไม่กลับมาอเมริกาอีกเลย ซึ่ง ยังไม่ได้หย่าขาดกับสามี ชาวอเมริกัน นะคะ แต่นางไม่ยอมกลับมา วันเวลาล่วงเลยไป 6-7 ปีได้ นะคะ นาง ถึงติดต่อกลับ มา หาสามี ซึ่งก่อนหน้านั้นตั้งแต่นางกลับไปแล้ว แล้วนางก็ไม่มาในช่วงเวลานั้น ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ติดต่อหาสามีฝรั่งเลยนะคะ แล้วอยู่ๆ 6-7 ปีผ่านไป นางก็ได้ ส่งอีเมล มา หาสามี นะคะ บอกว่า ตอนนี้ กำลังเดือดร้อน เพราะพี่ชายที่เป็นด็อกเตอร์ ได้ไปทำผู้หญิงท้อง นะคะ เสร็จแล้ว พี่ชายของตัวเอง ต้องการที่จะให้ นางเป็นผู้รับ ผิดชอบให้เป็น ลูกบุญธรรม ของนางว่างั้นนะคะ เสร็จแล้วนางก็ พร่ำพรรณนายาวเหยียดว่า ไม่มี ค่า ทำคลอดไม่มีค่าโรงพยาบาล ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 70,000 บาท นะคะ ป้านีก็เลยมาคิดดูว่าก็ในเมื่อพี่ชายเป็นถึงด็อกเตอร์ แล้วก็ ไปทำผู้หญิงท้อง ทำไมพี่ชายไม่ยอมจ่ายเงินเองล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ นอกจากจะไม่รับ เป็นพ่อ แล้วยังโยน ให้น้องสาวเป็นผู้รับเลี้ยงอีก ก็คือจ่ายทุกอย่างอันนี้มันมีเงื่อนงำนะคะซึ่ง มันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ คนถึงระดับด็อกเตอร์นะคะ ทีนี้ต่อมา นางก็ พยายามที่จะ ให้ สามี ฝรั่งเนี่ย โอนเงินไปให้เพื่อที่จะได้จ่ายค่าโรงพยาบาลให้ ผู้หญิงคนที่ คลอดลูกนะคะ อันนี้จริงเท็จประการใดไม่มีใครรู้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า สามีฝรั่งเนี่ยส่งไปให้หรือเปล่า นะคะ ซึ่ง ในตอนนั้นยังไม่ได้ หย่าทะเบียนสมรสกันนะคะ 6-7 ปีเนี่ยนางทิ้งไปเนี่ย 6-7 ปียังไม่ได้หย่าทะเบียนสมรสแต่ประการใด นะคะ เพราะฉะนั้น สามีก็เลยถาม ส่งอีเมลตอบกลับไปถามว่า แล้ว พี่ชายเธอทำให้ผู้หญิงท้องทำไม เธอจึงจะมาเอาเงินกับฉันเพื่อที่จะไปจ่าย ค่าทำคลอดค่าโรงพยาบาล นะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า ถ้าคุณยังเป็นสามีของฉัน คุณก็ จะต้องช่วยเหลือฉันในเรื่องนี้ โอ้โห เป็นไปได้นะคะผู้หญิงไทย ก็มีนะคะมีจริงๆมีจริงๆมีเยอะด้วยนะคะ แล้ว ป้านิดก็ไม่รู้ว่า สามีนางได้ส่งเงินไปให้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ แล้วในที่สุดสามี ก็พยายามที่จะ ออดอ้อนให้ นางกลับมาอยู่ที่อเมริกา เพราะว่า สามีเนี่ย รัก ผู้หญิงคนนี้มากนะคะ คือพยายามทุกวิถีทางที่จะให้นางกลับมาอยู่ที่อเมริกา แต่ จนแล้วจนรอดนางก็ไม่กลับมา เมื่อ สามีเห็นว่า ฝ่ายผู้หญิงไม่ยอมกลับมาแน่นอน ก็เลยเกิด แบบน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ คือไม่ได้โกรธ ก็ยังรักอะรักมากนะคะ ก็เลยทำเป็น มึนสักพักหนึ่ง ทำเฉยเมยสักพักหนึ่งนะคะ แต่ก็ได้ ติดต่อกับเขาอยู่นะคะ ก็ยังได้ติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ แต่ไม่ยอมไป ที่เมืองไทย นะคะ ไม่ได้กลับไปที่เมืองไทย ไม่ได้ไปหาผู้หญิงคนนั้นที่เมืองไทย จนกระทั่ง เด็กคนนั้นโต ราว3 ขวบ ฝ่ายสามีถึงได้ เดินทางไปเจอนะคะ ถึงได้เดินทางไปเจอที่ไทย 2 อาทิตย์ แล้วก็เดินทางกลับมาที่อเมริกา นะคะ ไป ที่ไทยเพื่อที่จะ ง้องอน ให้ผู้หญิง กลับมาอยู่ด้วย แต่เขาไม่มา เมื่อสามีกลับมาแล้วเนี่ย ก็เลยได้ จ้างทนาย ทำเรื่องทำเอกสาร ขอหย่า ส่งไป ให้นางเซ็น ที่ไทย แต่ นางจะยอมเซ็นหรือไม่ เดี๋ยวคลิปหน้าป้านิดมาเล่าต่อให้ฟังนะคะ ถ้าหากว่า ชอบ แนวแบบนี้ ก็ คอมเมนต์ ให้ป้านิดรู้นะคะ เดี๋ยวป้านิดจะได้ หาเรื่องราว ต่างๆนานามาเล่าสู่ฟังนะคะ เพราะบางทีการที่ อยู่ติดกับกกอกมากเกินไป ทำให้ปวดหัวนะคะ ป้านิดไม่ใช่เป็นคนที่ จะไป ทำอะไรแบบ จำเจซ้ำซากนะคะป้านิดบางครั้งป้านิดก็จะออกนอกกรอบบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าป้านิด เล่าให้ฟังต่อ แล้วก็จะมีเรื่องเล่า แบบนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ป้านิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ